ลักพาทัวร์
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลักพาทัวร์นะครับ รายการที่จะพาคุณไปเจอกับกิจกรรมหรือ Experience ต่างๆ ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ อันนี้เป็นรายการลักพาทัวร์
ใช่
EP แรกของเรานะครับ ซึ่งผมโดนพาตัวมา คุณจะพาผมไปไหนเนี่ย
เออ
บอกใบแค่ว่าเราต้องไปเจอน้ำลุยไฟเผากระท่อม
เปียกใช่ไหมเนี่ย
และแน่นอนนะครับ นอกจากความ adventure แล้วเนี่ย ก็ต้องไปแบบว่าคาเฟ่อะไรอย่างงี้ที่แบบ
เฮ้ยแล้วคาเฟ่มันจะยังไงมันธรรมดาไหม
ไม่ธรรมดาแน่นอน ซึ่งจังหวัดที่เราจะพาไปวันนี้เนี่ย เป็นจังหวัดที่เดินทางง่ายมาก ใกล้กรุงเทพมาก
ที่ไหนที่ไหน
ที่ Nakhon Nayok
อ๋อ กิจกรรมนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโฟมกับแท็บจะพาผมไปไหนและพาคุณผู้ชมไปไหนก็ ไปดูกันนะ ถึงแล้ว
เย้
สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีค่ะโอ้ โหหมวก
อันนี้มีอะไรบ้างครับที่ชุมเสือวีฟาร์มเนี่ยฮะ
สวีตี้
ถ้าอยู่ที่นี่เลยเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมที่ผจญภัยทุกรูปแบบถ้าเป็นทั้งทางบกและทางน้ำก็คือตั้งแต่
ตอนนี้ก็ผจญภัยอยู่นะ
ATV ขี่ม้า
อ่า
แล้วก็ทางน้ำก็จะมีหลายประเภท
ครับ
ตอนนี้ขอยืมหมวกคุณลุงก่อนได้ไหมคะ
ตอนนี้ adventure มาก
นี่แล้วราคาอันนี้เท่าไหร่อะครับ
ถ้าเป็นกิจกรรมทางน้ำถ้าเป็นล่องแก่งนะครับเป็น rafting ลำใหญ่นี่ก็ลำละ
โอ้
อ่า
1,200 ถ้า
ได้กี่คนคะนั่งได้กี่คน
อันนี้ 6 ถึง 8 คน
โอ้
พวก SUP board เรือคายักแคนูอันนี้จะค่าบริการคนละ500 บาท
อ๋อวิ500เองแล้ว ATV อะครับขับ
เออก็ไม่แพงนะเห็นปะ
ครับผม
ATV อะครับ
ATV ก็ถ้าเป็นขับคนเดียวเดี่ยวก็400ซ้อน500 บาทต่อคัน
วิถูกนะ
ถ้าเป็นพวกสาย white water เนี่ยพายที่นี่ Nakhon Nayok ลำน้ำ Nakhon Nayok นี่ถือว่าเป็นอนุบาลระดับอาเซียน
อ๋อ
คนที่มาผ่านสายน้ำอย่างนี้นะ
ค่ะ
สามารถพายได้ทั่วหน้าน้ำไทยเลยล่ะ
โอเค
อ๋อ
คุณฟักที่
ว่านะ
แต่ว่าเราอาจจะต้องรอสักครู่เพราะตอนนี้ฝนเริ่มหนักแล้ว
นี่
เล่นได้ไหมครับอย่างนั้นฝนตกอ่ะ
ได้ครับไม่ใช่น้ำไม่อันตราย
ไม่ได้อันตรายขนาดนั้น ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปพัก
ก็ชิว
ก่อนเลย
กันก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากๆ แต่ว่าบอกก่อนนะถ้าปกติจริงๆนะถ้าฝนตกแรงหรือน้ำมันเชี่ยวนะมันไม่ควรอยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ยมันปลอดภัย
นี่อยู่ในความดูแล
ใช่น้ำ
ของคุณลุง
ถ้าสังเกตดูครับน้ำจะไม่ได้แรงมากไม่ได้แรงเลยดีกว่าแค่ฝนตก
น้ำไม่เชี่ยวเลยน้ำนิ่งมาก
ใช่ใช่
ยืนเลยปะยืนเลย
ยืนเลยเริ่มเลย
ยืนเลยเริ่มเลยจ้ะ
ถ้าขวางน้ำเมื่อไหร่พลิกทันทีครับเรารักษาอาจจะขวา2ทีเพื่อมันตรงมาทางด้านนี้ซ้าย2ทีมาด้านนี้หรือลงพายย้อนหลังครับกลับหลังมันก็จะมีทิศทางที่เปลี่ยนไปครับ
โอ้โห ช้ามากทำอะไรมา นอนรอนะเนี่ย นี่ขนาดแค่กิจกรรมแรกนะไว้ไม่เฟิร์ส <laughs> น่าสิ้นหวังมากแต่เป็นไงล่ะวิวดีปะล่ะ
จะวิวดี
ใช่ อ้าวพี่โฟมไปทำอะไรตรงนั้น อุ้ยมีสไลเดอร์ มีสไลเดอร์อุ้ย อุ้ยน่าเล่นอยู่นะ
เราให้ lady first ก่อน
อุ้ย เสี่ยวแน่เลยอ่ะอุ้ยมันสูงอยู่นะเนี่ย
แกแหละแคป
ไป
เดี๋ยวต้องอีกทีนึงอ่ะไม่ได้กดถ่าย
ต้องอีกทีนึงอ่ะ ไม่ได้กดถ่ายอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ใครไม่กดถ่ายตี
เริ่มต้นจาก
ซับยักษ์อะ
ซับ
ซับยักษ์
ซับยักษ์อะไรวะ
ยักษ์ซับยักษ์
ซับยักษ์
ซับยักษ์ใช่ไหม
ซับยักษ์
เพราะว่ามันคือบอร์ด SUP board แต่ว่าไม้พายซับคายัก
คายักษ์
เออ
แล้วกิจกรรมต่อไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยกิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรม
เลย
ATV เฮ้ยไปไหนอ่ะ
เอา
กลับมาก่อน
เอาแล้วจะกลับบ้านแล้วเหรอ
เอาก็จะไปขับ ATV ไง
อย่าเพิ่งรอก่อนเขายังไม่เติมน้ำมันเลย
เขาบอกว่าระยะ ATV คือ7 กิโล
7 กิโล
ซึ่งเหมือนปกติมันจะแค่5ปะหรือไม่เกิน5ด้วยซ้ำปะแต่นี้ได้7เลยนะ
แต่ปกติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราโชคดีเนี่ยเราจะเจอฝูงช้างด้วยช้างป่า อ้าว
อ้าวโหได้ซีนเลยลุง
อ๋อ
จอดได้ซีนมาก
ได้ซีน
เรียกว่าราชรถมาเกยตื้นตรงนี้เลยนะครับเธออยากขับคันนั้นนะ ATV ที่นี่ไม่เหมือนใครบอกแล้วพามาเปิดประสบการณ์ใหม่ ATV ที่นี่เขาคือทรงนี้
เป็นไงบ้างจ๊ะ
มันมาก ถ้ากลับไปดูนะทุกคนก็คือแบบลุยน้ำฉ่ำแบบโอ้โห
ใช่ลุยน้ำตลอด
ช่ำ
แนะนำว่าถ้ามาเที่ยวอ่ะให้มาขับตอนกลางวัน เพราะว่าตอนที่เข้าไปในป่า
ใน
ใน
มันจะ
ป่า
ป่า
ร่มมันจะเย็นมาก
จะเห็นวิว เห็นวิวสวย
แล้ววิวสวยมาก
แต่ว่าอันนี้ขับกลางคืนก็ได้ feel อีกแบบหนึ่งและ ATV ที่ขับอยู่อันนี้คือเท่าไหร่นะ
คันละ
400 บาท
400 เท่านั้นจ้ะ
โอ้ยถูกมากก็
เท่านั้น
ใช่แล้วขับแบบ7
คือ
โลจุกๆ
ก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวแบบเราเนี่ยก็มาได้เลยนะครับที่ชุมเสือที่เป็นล่องแก่งเมื่อกี้แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ATV ฟ้าประทานที่หน้าเขื่อนขุนด่านปราการชนตรงนี้เลย
และวันพรุ่งนี้เราจะไปไหนก็ติดตามกันไว้นะครับแต่ตอนนี้เราต้องเติมพลังเติมท้องหมูกระทะแล้ว
เท่านั้น
เป็นไงบ้างเมื่อคืน
เหนื่อยมากไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อวาน
หมายถึงว่านอนหลับสบายเปล่า
อ๋อแล้วหลับสบาย
หลังจากพาไปทำกิจกรรมจุกๆ
ใช้พลังเยอะและหิวมากด้วยตอนนี้
แต่ว่าอีโฟมไปไหนก่อน
อันนั้นดิ
ไม่รู้อาแต่นัดกันร้านนี้ป้าแดงแกงป่าเปิดแล้วจ้า
ไม่มี
ป้าแดงแกงป่าเปิดแล้วจ้า
งงมากไปหิวแล้ว เหลืออีกเหรอ
เหลืออีกอย่างหนึ่ง
มาแล้วจ้าเห่าดง
ขอบคุณครับ
เห่าดงนะคะ
คืออะไรอะคะคุณป้า
อันนี้เป็นเนื้อหมูไก่ทำแบบคั่วกลิ้ง
ก็กิ้ง
แล้วทำไมเขาเรียกเห่าดงอะฮะ
จะมี ก็คั่วจนแห้งมีพริกแกงพริกแกงของทางร้านทำเองแล้วมีใบยี่หร่าใบกะเพรา
อ๋อ
มีใบมะกรูด
แล้วแกงป่านี้นี่ตำนานไหมครับ
มากกว่า50 ปี
มันพิเศษยังไงคะคุณป้า
พริกแกงทำเองหมดทุกอย่าง
อ
แล้วก็จะมีพวกสมุนไพรมีใบยี่หร่าใบกะเพรา
ืม
จานนี้ดีกว่าจานนี้ก็มีความพิเศษนะครับ
ไม่ไหวแล้ว อันนี้พิเศษมากเลย
เป็นปลา
พิเศษทอดสมุนไพรปลาทอดนี่จะทอดแบบแห้งๆเลยนะ มัน
ค่ะ
แยกเนื้อแยกก้างให้เลย แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บมาก
กินง่ายเลย
กินง่ายเลยอีกนิดนึงเคี้ยวให้แล้ว
อุ้ย
อันนี้อะไรนะ
อันนั้นไก่ทอดเกลือลูกจะทอดแบบแห้งไม่มีน้ำมัน
อันนี้ แห้งๆ
ตอนแรกจะสั่งกบทอดให้เธอกินแล้วแต่ว่าหมดใช่ไหมคะคุณป้า
แห้งมาก
เอาหรอหมดเหรอ
หมดใช่หมดเฮ้ย
เสียดาย
เอาเลยเหรอหิวก็ไม่บอก
เอาที่อร่อยไหมลูก
เนี่ย
อดใจไม่ไหวแห้งมากจริงอร่อยครับ
อร่อยไหม
ร้านป้าแดงแกงป่าจ้า มันเหมือนคั่วกลิ้งแต่ว่ากลิ่นมันไม่ใช่แกงใต้อะมันมีสมุนไพรอ่ะ
มันมีกลิ่นแบบ อะไรเนาะ
ดูดิ
เฮ้ยแต่แกงป่าโอเคนะ
เหรอ
นี่ว่าไม่เผ็ดมากกินง่าย
Station ต่อไปเนี่ย
พาผมไปไหน
เราจะต้องไป eat ของหวานกันและของหวานที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตำนานสุดๆซึ่งร้านที่เราจะไปเนี่ยเป็นร้านที่ชื่อว่าเจยงไอศกรีมโบราณ
ตำนานอีกปะ นั่นไง สาระ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ับ
เจ
ค่ะสวัสดี
ับ
ยงตัวจริงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นสองเป็นน้อง
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเจ๊ย้งตัวจริงตอนนี้อายุจะ
โอ้
80 แล้วค่ะ
โอ้
ที่นี่มีอะไรเป็น signature บ้างครับให้คุณพี่เล่า
signature ก็จะเป็นเผือกกวนของเราอร่อยมาก
ครับ
ต้องลองนะคะ
อ๋อ
ถ้ามาร้านนี้ไอติมเจ๊ย้งตลาดเก่า ต้องทานทั้งสอง รส
รสอะไรบ้างนะครับ
จะมีไอศครีมกะทิรวมมิตรแล้วก็จะเป็น
รวมมิตร วานิลา
วานิลาไอติมข้น
ได้ค่ะ
โอเคครับจัดมาทั้งสองรสเลยครับ
ได้เลยค่ะจัดไป
แล้วก็ขอเผือกกวนเยอะ
ได้เลยค่ะ
ผมขอทุกอย่างแล้วกัน
ได้
และอีกอย่างไอติมโบราณจริงๆก็ไม่เห็นกะทิสดวานิลาอย่างนี้ปะแบบล้วนๆอ่ะ
ๆวานิลา
ปกติก็จะเป็นแบบนี้
เมื่อก่อนสมัยก่อนจะเรียกไอติมน้ำไอติมข้น
อ่า
ทีนี้พอคนรุ่นใหม่อ่ะเขาไม่รู้จักคำว่าไอติมน้ำไอติมข้นคืออะไรพอเราโปรโมทว่าไอติมน้ำไอติมข้นเขาก็จะบอกว่าไม่เอามันเป็นน้ำกินลำบากเราก็เลยมาเรียกเป็นว่าไอติมรวมมิตรไอติมข้นวานิลา
ครับ
เอาก่อนเลยเฟิร์ส
ครับ อันนี้แบบไม่อวยนะเผือกแบบเนียนนุ่มจริง
เป็นไงเป็นไง หอมมากอ่ะ
ๆอร่อยอยู่นะว่าไป
อืมมันเหมือนมีเม็ดอะไรกรึบๆข้างในด้วยครับ
เนื้อจะเนียนนุ่ม ใช่คือในความนุ่มนวลของเผือกก็จะมีเนื้อเผือกให้เราได้ชิมลูกค้าจะบอกว่าไม่เคยทานไอติมหมดแก้วมาทานที่นี่ต้องทานถึง2แก้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่
นี่ อย่างที่บอกครับถ้ามากินไอติมแล้วไม่มากินร้านนี้ก็เหมือนมาไม่ถึง Nakhon Nayok นะอร่อยแล้วราคาแบบ20 บาทเองอะให้เยอะด้วย
ถูก
หาไม่ได้แล้วจ้ากรุงเทพอ่ะ20
นะ
เออ
บาทไอติมละ20 บาท
แล้วถ้ามาก็คือต้องมาเช้าๆหน่อยนะเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะตลอดเลยแบบบางทีเราไม่รู้จะกินอะไรดีไม่รู้เคยเป็นกันไหมนะเย็นนี้กินอะไรดีวะเที่ยงนี้กินอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยคิดไม่ออกบางทีอะแต่ว่าผมหมดปัญหานี้ไปแล้วเพราะผมเข้าเว็บ
อืม อืม คิดไม่ออกอืม
patois.com มีการรีวิวอาหารเยอะมากๆที่สำคัญก็คือถ้าเรามีการรีวิวนะฮะเราก็จะได้
อืม
point และ point นะเอาไปแลกสะสมมาเป็นส่วนลดน้ำมันหรือส่วนลดอาหารแบรนด์ดังได้ด้วยนะก็เป็นการต่อยอดเนาะ
อืม ช่องทางรวยของเราแหละ
อืม อืม
ก็รีวิวก็ง่ายมากเลยครับแค่เข้าหน้าเว็บ patois.com เนี่ยครับสมมุติอยากกินอะไรก็ search เข้าเลยฮะของหวานไอติมอะไรเงี้ยว่าไปแต่ถ้าต้องการรีวิวครับการรีวิวก็ง่ายเช่นกันครับมันก็จะมีให้สร้างว่าชื่อร้านชื่ออะไรก็เพิ่มรายการอาหารเข้าไปเพิ่มรายการอาหารปุ๊บก็จะเป็นใส่หมวดหมู่ต่างๆชื่อร้านพิกัดแล้วก็ตัวอักษรต้องเกิน60ตัวอักษรให้ดาวเรื่องรสชาติเรื่องความสะอาดการบริการและบรรยากาศแทบรูปไปแค่อย่างต่ำแค่2รูป
อืม อ่ะหมดละ
หมดยังกินหมดยัง
ยังไม่หมดเลย
เราต้องไปต่อจ้ะ
ที่ไหนฮะ
เมื่อกี้แอบหามาแล้วในเว็บพาทัวร์
อ่า
เขาอยากจะไปสร้างรีวิวใหม่
<laughs> สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า
ใช่
เออ
เลิศ
ซึ่งที่นี่รับรองว่าประสบการณ์ใหม่อีกเช่นเคย
อีกแล้วเหรอ
ต้องไม่เคยทำไม่เคยไป
เออ ลุยเหมือนเดิม
พาผมไป
ไป ไปเอาไอติมไปด้วยยังไม่หมดไม่ใช่เหรอ
เอาลืมซะ อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ที่คาเฟ่มองทัวร์
มอง
ที่นี่เนี่ยก็เป็นคาเฟ่ที่มีกิจกรรมให้เราทำเยอะมากเพราะว่าที่นี่เขาเป็นคาเฟ่แล้วก็ฟาร์มด้วยอ่า
ใช่
แต่ที่นี่บริเวณคือเยอะมากนะกว้างมาก
กว้างมากถ้าไม่มาที่นี่ก็ถือว่ามาไม่ถึง
ว่างมาก
Nakhon Nayok อีก
ใช่เออ
แล้วตอนนี้เรามาอยู่ตรงเนี้ยจะทำอะไร
ก่อนอื่นเราหิวไง ถ้าเราจะกินกาแฟมันต้องมีกับแก้มไง
เอ
ใช่
เพราะ
อ
เราก็ต้องมา
ฉะนั้น
ทำไข่เค็มกัน
กับแก้มกาแฟไข่เค็มอ่ะ
แต่ก่อนอื่น
เราไม่มีไข่
เราไม่มีไข่อะดิ
ก่อนจะได้ไข่เราก็ต้องไปเอา
ไข่ของน้อง
ใช่ถ้างั้นเราไปเก็บไข่เป็ดกันดีกว่า
เออ
เขาบอกว่าอะไร
ไข่ใบละ5 บาทจ้ะหยอดใส่ตู้เก็บไข่ได้ครอบครัวละ2 ฟองเท่านั้น
เหมือนเราสามารถเข้าไปในนี้ได้นะ
เข้าได้นี่ไงแต่
เขาได้ เขาได้เหรอ
เพราะว่าเปิด
ว่าเปิดแล้วปิด
น้องหนีแล้วก็เราก็จะไปจากตรงนี้กันนะครับ
เอ้ย
ฮ่าเขายังชั่วหน่อยกำจัดตัวประหลาดไปได้หนึ่งตัว
เชีย
อ่ะ
เอามาอยู่ได้อย่างไรวันนี้
แกเป็นใคร
ตาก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  ฉันมุดเล้าออกมาที่จริงแล้วดิฉันเนี่ยมีความรู้
เบรก เลยวะ
แต่
ไม่แต่มีความรู้
แต่ไม่ค่อยใช้
มีความรู้เลยนี่
มันทำยังไงมันทำยังไง
อ่ะอันนี้ยังพอกไม่เสร็จนะแต่คือวิธีง่ายๆก็คืออันเนี้ยผสมไปให้แล้วใช้เกลือนี่แหละ
คือ
กับดินสอพองผสมน้ำในอัตราส่วน
ออกแค่นั้นเลย
ใช่เนี่ยพอปั้นให้มันเป็นก้อนอย่างเงี้ยให้มันเข้ากันแล้วก็เอามาพอกแต่อย่าพอกหนานะให้พอกแบบว่าเหมือนเปลือกส้มอ่ะ
อ่า อ๋อ
ไปจ้ะนี่เลยตรงนี้เลยจ้ะ
อ่ะ นี่คือผักที่เราจะอีทกันเหรอ
ใช่แต่เราต้องปลูกเองนะเนี่ยเมื่อกี้ที่เรากินกาแฟกันใช่ปะแก้วอย่าทิ้งนะคะเพราะเรามารีไซเคิลได้ค่ะ วิธีง่ายๆก็คือเนี่ยเจาะรูที่ตูดแล้วก็ลอยเชือกแล้วก็ใส่ดินลงไปประมาณ3/4ของแก้วพอใส่ดินเข้าไปใช่ปะแล้วก็เจาะดินตรงกลางแล้วก็เอากล้าผักอะมาวางไว้ในหลุมกบดินไม่ยากก็คือเหมือนการปลูกต้นไม้ทั่วไปเลย
อ่ะตอนนี้มีไข่มีผัก
ผัก
แล้วเหลืออะไรอีก
ไม่มีอะไรมากเราก็แค่ต้องแบบว่าคืนความสุขให้ธรรมชาติ
โดย
โดย
ไปให้อาหารเขา
<laughs>
เราไปให้อาหารสัตว์กันดีกว่า เป็นไงเคยทำอะไรแบบนี้ไหม
เออ
เคยบ้างอะแต่ว่านานแล้วอะ
ส่วน
อืม
แบบ
ใหญ่ไปคาเฟ่อะเนาะก็กินกาแฟถ่ายรูป
ไม่ค่อยได้แบบมี activity อะไรเยอะขนาดนี้หรอก
อืม
ที่นี่คือมีครบอะแบบทำไข่เค็มปลูกผัก
เออ
และจริงๆมีพวกแบบระบายสีมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะพวกงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ กิจกรรมเยอะมากเพราะว่าเมื่อกี้มีทั้งปลาลูกโป่งก็มี
ใช่
มาหมด
ยิงปืนอะไรเงี้ย
เออ
คือ
ที่ไหนนะมองทร
มองเทอร์
มังโช
มองเทอร์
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 โอเคกูยอมแล้ว มองเทอร์คาเฟ่
เดี๋ยวถามความรู้สึกของคุณเฟิร์สดีกว่าที่โดนพวกเราเนี่ยลักพาทัวร์มา
Enjoy นะแรกๆอาจจะดูแบบอุปสรรคเยอะหน่อยมาถึงฝนตกแต่ว่าใครจะไปเชื่อก็คือฝนตกก็ได้บรรยากาศอีกแบบแล้วก็มีตอน ATV ขับ ATV ก็มันใช่ไหม
ถึงมันจะมืดไปนิดนึงแต่ว่ามันก็ได้เป็น
ถึงมา
mood ที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบ night trip
แล้วฝากไว้ด้วยนะครับเว็บไซต์พาทัวร์นะครับเว็บไซต์รีวิวอาหารนะครับที่มีร้านเด็ดร้านดังเพียบเวลาจะไปเที่ยวที่ไหนจะหาร้านอะไรที่อยากกินนะฮะเข้าpatois.com ได้เลยฮะและในอนาคตเราก็จะมีคอนเทนต์ท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นด้วยนะ
แล้วถ้า EP หน้านะคะ อยากให้ลักพาทัวร์เฟิร์สเนี่ยไปที่ไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้เลยทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยเนาะแล้วก็บอกด้วยว่าต้องเป็นแคปกับโฟม
list คอมเมนต์มาเลยจ้า ใช่ต้องบอกว่า แคปกับโฟมเท่านั้น
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดที่เที่ยวดีๆแบบนี้อีกนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย